ครับผมก็เดี๋ยวคันนี้เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับปัญหา ผ้าเบรกแล้วก็เจียจานรวมถึงวิธีการเปลี่ยนผ้าเบรกอ่ารถรุ่นนี้ก็จะเป็น Yaris ปีประมาณศูนย์แปด เริ่มต้นเลย ก็ถอดน็อตคาลิเปอร์ น็อตยึดคาลิเปอร์ ตัวล่างก็ได้ตัวเดียวเบอร์สิบสี่ เวลาที่เราถอดมาแล้วให้เรามาตรวจสอบดูของลูกยางเบรกมีรอยฉีกขาดไหม ตัวปัญหาสลักติด หรือเปล่าอย่างคันนี้ปัญหาของเขาเลยเนี่ยเบื้องต้น ก็จะเจอเรื่องของปัญหาผ้าเบรกหมด ก็จะเป็น ปัญหาเรื่องของผ้าเบรกหมด แล้วก็เดี๋ยวมาดูใกล้ๆ เบื้องต้นของคันนี้ที่เราพบเจอก็คือผ้าเบรกเนี่ยบาง อ่าอย่างที่เห็นเลยแล้วก็สลักเห็นไหมหลวม หลวมเพราะอะไรตรงจุดนี้จริงๆเขาจะมีลูกยาง ลูกยางซับไม่ให้เต้นเราก็สามารถเดี๋ยวเราหาลูกยางโอลิงใส่คืนเพื่อให้สลักเนี่ยไม่ไม่ไม่ดิ้นตัวแต่สามารถสไลด์ได้คันนี้พบเจอปัญหาอีกปัญหาหนึ่งคือยางหุ้มเพลาขาด แต่ว่าเดี๋ยวลูกค้าขอตรวจสอบก่อนหลังจากทำเบรกอะไรแล้วตรวจสอบดูเพลาอีกทีนึงว่ามีปัญหาเรื่องเสียงดังหรือเปล่า วิธีการถอดไม่ยาก นะ เราก็ นะดึงสลักออกมาเสร็จแล้วคล้องแขวนไว้ก่อน อ่ะแขวนไว้ด้านบน เสร็จแล้วเขาก็จะมีน็อตเบอร์สิบเจ็ด สองตัวยึดคาลิเปอร์ อ่ะ อ่ะ หนึ่งตัว นะ สองตัวเพียงเท่านี้เราก็จะถอดตัวขาคาลิเปอร์ออกมาได้แล้ว คราวนี้เรื่องของจานเบรก คราวนี้เรามาดูวิธีการ ถอดจานเบรก ตัวจานเบรกเนี่ยจะมีเป็นรอยแล้วก็เป็นสันคลื่นอันนี้ความหนายังได้อยู่ก็เดี๋ยวเราทำการเจีย แล้วก็วิธีการถอด ใช้น็อตเบอร์สองสองตัวเห็นไหมเขาจะมีรูน็อตตัวเมียเบอร์สิบสองสองตัว ให้เราใส่น็อตแล้วขันพอขันเข้าไปสุดเขาจะไปดันตัวจานให้ขยับหลุดออกมาเอง นะ เราจะได้ยินเสียงของตัว จานเบรกหลุดออกจากดัมที่สนิมกิน อ่าเห็นไหมลั่นมาเลย อ่า เพียงเท่านี้ อ่าก็สามารถถอดจานเบรกออกไป ทำการเจียจาน นะ ที่เราอธิบายเบื้องต้น น็อตที่เราใส่เขาก็จะยันตัวจานให้หลุดออกจากดุม สองตัว อ่าเดี๋ยวเราก็เอาจานไปเจียแล้วก็มาประกอบเดี๋ยวเรามาดูตอนประกอบกันว่าประกอบไงแล้วตอนเจียจานด้วยอ่าครับ หลังจากที่เมื่อกี้เราอธิบายเรื่องของการถอดจานเบรก เราก็มาต่อ ด้วยการเจีย ก็อันนี้เรามีเครื่องเจียเองเราก็ทำการเจียโดยการที่ค่อยๆปรับหน้าสัมผัสให้กินทีละนิดทีละนิดก็คือเจียออกบางๆไปเรื่อยๆอาจจะใช้เวลาในการเจียถึงสองรอบสามรอบตัวจานเบรกก็จะเรียบเป็นปกติแล้วก็ข้อดีที่เจียทีละนิดก็จะทำให้การกินเนื้อเหล็กหรือเนื้อจานเบรกไม่ได้มาก อ่าเวลาที่จานเบรกเขาเจียจนเรียบเนี่ยความหนาของผ้าเบรกของจานเบรกเนี่ยก็ยังอยู่ในสเปคหรือไซส์ที่ยังใช้ได้อยู่อ่าเดี๋ยวเราเจียเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปประกอบกันที่รถแล้วเดี๋ยวไปดูวิธีการประกอบแล้วก็หล่อลื่นสลักสไลด์แก้ไขที่สลักสไลด์สลวมหรือดันลูกสูบเบรกกลับเพื่อจะเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ หลังจากนี้กัน ขอบคุณครับ
ช่างชูทำอะไรอยู่คะ
อ๋อเข้ามาดูใกล้เข้ามาดูใกล้ เข้ามาดูใกล้ ดูดน้ำมันเบรกเห็นไหมดูดน้ำมันเบรกอ่าปัญหาก็คือถ้าเราเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วดันลูกสูบเนี่ยน้ำมันเบรกมันจะล้นขึ้นมาเราต้องดูดน้ำมันเบรกออกเพื่อไม่ให้ล้นออกมาแล้วก็มาโดนตัวรถยนต์หรือสีรถยนต์ เดี๋ยวจะทำให้สีรถยนต์มีปัญหาหรือเสียหายได้เราต้องดูดน้ำมันเบรกออกก่อนเพื่อชดเชยกับส่วนที่ผ้าเบรกยุบอ่า
ช่างชูทำอะไรอยู่คะ
อ๋อครับผม อ่ะ จากเมื่อกี้ที่เราเจียจานเบรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาตรวจสอบอ่าจานเบรกที่เราเจียว่ามีแกว่งคดงอไหมหรือมีปัญหาที่ดุมล้อไหมเดี๋ยวเรามาดูกันโดยการใช้ dial gauge วัด ก็ทำการยึดแล้วก็วัดที่จาน นะ อ่าลองเข้ามาดูใกล้เข้ามาดูใกล้ พอเห็นไหมอ่า
เดี๋ยวขอใกล้ๆอีกค่ะ
อ่า เราก็ทำการวัด dial gauge เซตแล้วลองหมุนดูว่ามีการแกว่งคดงอไหมของจานเบรกที่เราเจียมา จะเห็นเข็มกระดิกเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็คือไม่มีไม่มีการคดแกว่งและงอของตัวจานเบรกที่เราเจียมา เคสคันนี้ในการเปลี่ยนจานเบรกหรือผ้าเบรกของลูกค้าจะไม่มีปัญหาละเรื่องของเบรกสู้เท้าสั่นก็จะจบปัญหาพวกนี้ได้เลยเวลาที่เราเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่แนะนำตรวจสอบในการ ในการเจียหลังหลังจากการเจียคือการแกว่งคดงอของตัวจานด้วยขอบคุณมากครับผม อ่าเดี๋ยวเราก็ประกอบต่อไม่ต้องไปไหนเดี๋ยวต่อเลยประกอบต่อเลยอ่ะ และ ก็นี่ เห็นไหมถอยหน่อยก็ได้อ่ะ หลังจากที่เราประกอบชุดจานเสร็จเรียบร้อยคาลิปเปอร์เบรกก็นำกลับมาใส่ที่เดิมแล้วก็น็อตเบอร์สิบเจ็ดสองตัว ประกอบกับ ขันน็อตยึดตัวคาลิปเปอร์เบรกให้แน่น ทั้งสองตัว หลังจากนั้นตามด้วยสลักเบรก ที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้ อ่าสลักเบรกก็ทำความสะอาดตัวสลักเบรกให้เรียบร้อยทั้งบนและล่าง อันนี้ตัวบนด้วย เราก็ทำความสะอาดโดยการเอาผ้าเช็ดเศษที่จาระบีเขาแห้งแล้วก็นำจาระบีใหม่มาใส่ นี่ก็คือจาระบีใหม่มาใส่ทาที่ตัวแกนสลักทั้งบนทั้งล่าง อ่า นะ อ่านี่และนี่ขั้นตอนสำคัญในการที่เราจะทำการใส่ผ้าเบรกใหม่ ชัดไหมตรงไหมตรงนะอ่าผ้าเบรกใหม่ ที่เรามาใส่ แนะนำนี่เลย ก็คือ ตัวเตือนเบรก ของเดิม อ่าเห็นไหมให้นำกลับมาใส่ด้วย เพื่อเวลาที่ผ้าเบรกบางแล้วก็ใกล้หมดเขาจะมาโดนแผ่นเตือนแล้วจะเกิดเสียงดังเตือนว่าเฮ้ยผ้าเบรกฉันจะหมดแล้วนะ อ่าเพียงเท่านี้เองสองฝั่งทำเหมือนกัน เช่นเดียวกันอีกฝั่งหนึ่ง มีตัวเตือนเหมือนกันเห็นไหม เราก็นำตัวเตือนมาใส่คืน นะ แล้วก็ประกอบ เข้าที่ตัวเบรกให้เรียบร้อยเพียงเท่านี้ เบรกของท่านก็จะใช้งานได้ปกติโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรแล้วอีกขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญในการตรวจสอบเบรกนี่เลย เห็นไหม ขยับขึ้นหน่อยนึง เห็นไหมตัวลูกสูบเบรกลูกยางให้ตรวจสอบดูว่า มีการขาดเป็นสนิม อะไรไหมถ้าไม่มีแสดงว่าตัวลูกสูบเบรกเราไม่มีปัญหาที่สำคัญเมื่อกี้ ที่เราดูดน้ำมันเบรกด้านบนเวลาที่เราดันลูกสูบเบรกเนี่ยยุบเข้าไปเนี่ยน้ำมันเบรกส่วนที่อยู่ในห้องเบรกข้างล่างเนี่ยจะขึ้นไปอยู่ข้างบน เราต้องดูดน้ำมันเบรกข้างบนเพื่อให้ พื้นที่ของน้ำมันเบรกเนี้ยไปอยู่แทนที่กัน อ่าเดี๋ยวเราดันลูกสูบเบรกให้ดูว่าดันยังไง นี่ ใช้เครื่องมือพิเศษในการดันก็เอาผ้าเบรกเก่าวาง แล้วก็จะมีตัวดันลูกสูบเบรก อ่ะ นะ หลังจากที่เราประกอบเครื่องมือพิเศษเสร็จแล้วก็หมุน เวลาที่เราหมุนเนี่ยเขาก็จะดันลูกสูบเบรกกลับไปอยู่ในตำแหน่งในสุด อ่ะอย่างที่ เห็นตอนนี้ลูกสูบเบรกเลื่อนเข้าด้านในสุดแล้ว แล้วก็ตัวลูกยางเราดูด้วยขอบลูกยางต้องอยู่ในตำแหน่งที่พอดีและเรียบเสมอก็ประกอบกลับคืนได้เลยนะใส่สลักนะใส่เข้าไป แล้วก็คว่ำลง อ่า นี่เลยทำการยึดน็อตอ่าเบอร์สิบสี่ล็อกขาคาลิเปอร์ตัวล่างที่เราถอดออกมา เดี๋ยวก่อน นัมเบอร์สิบเก้าล็อกขา อ่า แล้วก็สี่ขันแน่นเลย อ่ะ เพียงเท่านี้ เบรกที่เราประกอบก็เป็นอันเสร็จสิ้นอ่าทำเองนะที่บ้านไม่ยากง่ายๆแล้วก็ประกอบแบบนี้ในฝั่งข้างนู้นก็เป็นอันเสร็จสิ้น อ่าเห็นไหม โอเคก็ อ่ะ หลังจากที่เราประกอบเบรกเสร็จแล้วฝั่งนี้เดี๋ยวเราก็จะไปประกอบฝั่งนู้นต่ออีกฝั่งหนึ่งแล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีการ แนะนำที่สำคัญที่สุดก็คือให้ขึ้นไปดูน้ำมันเบรกที่เราดูดออกด้วยว่าอยู่ในตำแหน่งที่พอดีไหมปกติไหมแล้วก็ก่อนที่เราจะเคลื่อนรถออกจากลิฟต์หรือขับรถแนะนำว่าเมื่อไหร่ที่เราดันลูกสูบเบรกก็จะมีช่องว่างทำให้เบรกเนี่ย จะต่ำหรือจมแนะนำเวลาที่เราขึ้นย้ำเบรกหรือหลายท่านเรียกว่าย้ำเบรกให้ลูกสูบเบรกมาจับกับตัวผ้าเบรกให้พอดีเนี่ยแนะนำจากปกติที่เราย้ำจนสุดเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้แนะนำให้ย้ำทีละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ลูกสูบทำงานค่อยๆทำงานเพื่อจะไม่เกิดปัญหากับตัวแม่ปั๊มด้านบนแล้วก็การใช้งานของเขาก็จะกลับมาปกติพอเขาเบรกเขาพอเราย้ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปสักประมาณสัก ห้าถึงสิบ ครั้งเนี่ยเบรกเขาก็จะเริ่มแข็งแล้วก็ในระบบเขาก็จะ ทำงานปกติอ่าเพียงเท่านี้ท่านก็จะซ่อมรถเองได้หรือทำตามขั้นตอนนี้ก็ไม่ใช่ยากอ่าครับผมเดี๋ยวเรามีเปลี่ยนโช้คเดี๋ยวจะมาบอกให้ว่าเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีอีกคลิปหนึ่งครับผมอ่าขอบคุณมากครับ คนนี้มันนี้หน่อย